โอ๊ยลุกก็โอยนั่งก็โอย วันนี้เรามีท่าบริหารสำหรับการบริหารเข่ามาให้รับชมกันค่ะ ไปดูกันเลย ท่าแรกนะคะ นั่งห้อยขาแบบนี้ หลังจากนั้นเตะเข่าขึ้นมา กระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ ห้า วินาที ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ และก็อย่าลืมสลับข้าง ท่าที่สอง ใช้ผ้าม้วนแบบนี้ สอดระหว่างขา ให้ขยับก้นออกมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นให้หนีบไว้แบบนี้ และกระดกขาข้างนึงขึ้น นับหนึ่งถึงห้าเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ยังหนีบผ้าไว้อยู่นะ ทำแบบนี้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้หากำแพงที่ใกล้ๆเรา หลังจากนั้นให้ชิดกำแพงนี้ ก้าวขาออกมา หนึ่ง ก้าว สอง ก้าว หลังจากนั้นให้เราพิงกำแพง และย่อเข่าลง ให้บริเวณหัวเข่าและส้นเท้าหรือว่าเท้าของเรานะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ค้างไว้ ห้า วิ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ลองทำกันดูนะคะ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล